คลิปนี้จะบอกเล่าความน่าเฟะของย่านก้นหมัดแห่ง King's Landing แต่อาจจะมีเปิดเผยเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับตัวละครบางตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่หลักๆก็คือเรื่องเน่าๆเกี่ยวกับย่านก้นหมัดนั่นแหละ King's Landing อาจจะเรียกได้ว่าเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเวสเตอรอสครับ เต็มไปด้วยบ้านเมืองและก็ผู้คนคับคั่ง อาคารสถาปัตยกรรมสุดอลังการ อาคารสถาปัตยกรรมสุดอลังการ เป็นแหล่งรวมความเจริญวัฒนธรรมการค้าและแสงสีที่โดดเด่นกว่าเมืองส่วนใหญ่ แต่ภายใต้ความศิวิไลนี้เนี่ยก็เก็บซ่อนความเน่าเฟะเอาไว้ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะสังคมแบบยุคกลางที่ชนชั้นสูงไม่สนใจใยดีความเป็นอยู่ของคนรากหญ้า และมองว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเนี่ยเป็นเรื่องเสียเวลา หรือถ้าซวยหน่อยเนี่ย ชาว King's Landing ก็จะเจอผู้ปกครองที่บ้าคลั่ง เข่นฆ่าคนเป็นว่าเล่น สรุปก็คือเมืองนี้ดูดีแต่เน่าในครับ ไม่เหมือน Ophtus Hover 2.0 ที่ดูดีทั้งข้างนอกและข้างใน บางกว่าเบากว่าแต่แข็งแกร่งกว่ายืดหยุ่นกว่าของเก่าเยอะ จะเหยียบจะทับจะโยนหรือเอามาขยำได้แบบกระดาษเลยครับสำหรับเกมเมอร์หัวร้อน สำหรับคนที่มี Hover อยู่แล้วสามารถเปลี่ยนรุ่นเป็น Hover 2.0 ได้ในราคาลด 20% แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแว่น Hover มาก่อนก็สั่งซื้อรุ่น 2.0 ได้เลยครับ พร้อมกับใช้ส่วนลด Fansfaction ลดทันที 100 บาท แล้วก็มีไอแบบที่ 3 ครับ ที่ข้างนอกเละ ข้างในก็เละ อย่างย่าน Flea Bottom หรือที่เรารู้จักกันในชื่อภาษาไทยว่าย่านก้นหมัด เป็นหมัดนี่มันก็ต่ำต้อยสุดๆอยู่แล้วนะครับ นี่คือก้นของหมัดเลยทีเดียว ที่นี่จัดว่าเป็นสถานที่ที่ยากจนที่สุดในเมือง เป็นสลัมอันฟอนเฟะสกปรกเหม็นเน่าไร้ขื่อแป เป็นแหล่งรวมความเสื่อมทรามที่จัดเต็มแบบไม่ต้องมีอะไรมาปิดบังเลยครับ แม้แต่พวกผ้าคลุมทอง City Watch ก็ยังไม่กล้าเดินเล่นพร่ำเพรื่อ ขนาดตำรวจยังขยาดนะครับ คนทั่วไปที่อยู่ที่นี่ก็ต้องเอาตัวรอดด้วยวิธีของตัวเอง และคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็อาจจะได้เดินทะเลอะทะล่าเข้าไป ถ้าเกิดเดินเพลินไปหน่อย เพราะทางเข้าเนี่ยมันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรเลยครับ เข้าได้จากหลายเส้นทางในเมือง ย่านก้นหมัดนี่เก่าแก่มากครับ เดาว่าน่าจะอยู่มาตั้งแต่ตอนที่เป็นชุมชนเก่าๆ ก่อนที่พวกทาแกเรียนเนี่ยจะมาถึงซะอีก หลังจากที่เอกอนผู้พิชิตและพี่น้องได้มาเหยียบที่นั่น และก็สร้างป้อมเอกอนขึ้นมาเนี่ย ผู้คนเขาก็เริ่มมาสร้างที่อยู่อาศัยบริเวณโดยรอบเนินเขาขนาดใหญ่ทั้ง 3 ลูก เนินที่สูงที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าเนินเอกอนครับ ส่วนเนินเล็กๆอีก 2 เนินเนี่ยใช้ชื่อว่าเนินเรนิส และก็เนินวิเซเนีย โดยเฉพาะที่เนินวิเซเนียเนี่ยเป็นที่ตั้งของมหาวิหารที่สร้างด้วยเงินทุนของพระสังฆราช ตรงบริเวณด้านล่างเนินติดกับแม่น้ำเนี่ยเป็นท่าเรือ ซึ่งก็มีเรือมาจากโอทาวและก็นครอิสระในเอสซอร์ดแวะมาจอดค้าขายด้วย การค้านำมาซึ่งความเจริญครับ ร้านรวงและบ้านเรือนก็เลยผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด ในช่วงแรกๆเนี่ยเอกอนและก็ราชสำนักเขาคงมุ่งเน้นไปที่การทำศึกเพื่อพิชิตดินแดนเป็นหลักครับ การบริหารจัดการเมืองเนี่ยแทบไม่ได้แตะต้องเลย ปล่อยให้เมืองมันเติบโตไปตามธรรมชาติของมันเอง ผังเมืองไม่ต้องครับ King's Landing เนี่ยก็เลยมีสภาพเหมือนกับเมืองเทพสร้างอีกหลายแห่งครับ ที่ดูใหญ่โตโออา แต่ถ้าดูดีๆเนี่ยเละเทะครับเหมือนกับก้อนมะเร็งที่ลุกลามโดยไม่มีการวางแผน ชาวเมืองที่มีอันจะกินหน่อยเนี่ยเขาก็จะสร้างบ้านเรือนอยู่บนเนินเขาสูงขึ้นไป แต่สำหรับคนจนเขาจะอาศัยอยู่ในกระต๊อบครับที่สร้างจากโคลนและก็ฟางแทรกอยู่ตามบริเวณตีนเขา และณช่องว่างจุดหนึ่งระหว่างเนินเขาพวกนี้นี่เองครับที่เป็นที่ตั้งของย่านก้นหมัดเบียดเสียดอยู่ท่ามกลางความพลุกพล่านของเมือง สภาพบ้านเรือนในย่านก้นหมัดเนี่ยอยู่กันแบบเบียดเสียดยัดเยียดมากครับแทบจะชิดกันเลย ถนนก็คดเคี้ยวคับแคบไม่ได้ปูพื้นไว้ แล้วก็มีเส้นทางแยกย่อยไปมากมายเหมือนกับเขาวงกตดีๆนี่เอง ตามทางเดินบางแห่งเนี่ยก็มีแอ่งน้ำขังอยู่ แค่เดินเข้าไปในสิ่งแรกที่จะพุ่งเข้ามาเลยก็คือกลิ่นครับ กลิ่นที่เหม็นคละคลุ้งไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเล้าหมู กลิ่นคอกหมา กลิ่นโลงฟอกหนัง ผสมปนเปไปกับกลิ่นเปรี้ยวของร้านเหล้าองุ่น และกลิ่นซ่องนางโลมราคาถูก ตามตรอกซอกซอยมีร้านอาหารราคาถูกตั้งอยู่เรียงราย โดยเฉพาะร้านที่เขาเรียกว่า pot shop ครับ หรือร้านขายอาหารต้มที่มีหม้อใบใหญ่ตั้งไฟเคี่ยวอยู่ตลอดเวลาไม่เคยดับเป็นปีๆ ร้านพวกนี้มีเมนูยอดฮิตก็คือ Bowl o' Brown หรือสตูสีน้ำตาลมันๆหนืดๆครับที่รวมมิตรเอาอะไรก็ตามที่พ่อครัวหาได้ในวันนั้น มาโยนลงใส่ไปหมด ส่วนผสมหลักๆเนี่ยก็มักจะมีข้าวบาเล่แครอทหัวหอม หัวเทอร์นิป บางทีก็อาจจะมีแอปเปิลด้วย ส่วนพวกเนื้อนี่ใครใคร่ใส่อะไรก็ใส่ไปเลยครับ ในช่วงที่ดีๆหน่อยก็จะมีเนื้อหมู ไก่ มีนกมีปลา แต่ถ้าเกิดร้านไหนอยากลด cost หน่อยเนี่ย ก็จะใส่พวกปลาใกล้เน่าหรือไม่ก็เน่าไปแล้วหลายวัน ไม่อย่างนั้นก็เติมนกพิราบ ซากม้า ซากหนู แล้วก็หมาแมว ไปจนถึงอดีตมนุษย์ที่ไปเหยียบตีนใครเข้าๆครับ หรือไม่ก็ร้องเพลงไม่ถูกหูผู้มีอำนาจ อย่างหลังเนี่ยมักจะโผล่มาบ่อยๆ ในช่วงที่อาหารขาดแคลน หรือเกิดสงคราม ถามว่าคนกินมันไม่คิดจะสงสัยบ้างหรอครับว่ามันเป็นเนื้ออะไร ก็อย่างแรกนะครับ เนื้อมันโดนเคี่ยวสเละเลยครับหลายชั่วโมง จนเหลวเละรวมกับส่วนผสมอื่นๆไปหมดแล้ว รสชาติมันก็กลืนๆกันไปครับ เพราะว่าพ่อครัวเนี่ยมักจะใส่เศษขนมปังเก่าๆ หรือไม่ก็เหล้าเพื่อกลบกลิ่นคาว และอีกอย่างนะครับ อันนี้สำคัญกว่า ถึงจะรู้เขาก็คงไม่ค่อยแคร์ครับ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยลำพังจะหาอะไรใส่ท้องกันตายก็ลำบากเต็มทีแล้ว คนที่ต้องประทังชีวิตด้วยสตูสีน้ำตาลพวกนี้ก็เลยเลิกตั้งคำถามครับอะไรอยู่ในหม้อมั่ง กินกันไปกินกันมาเนี่ยก็กลายเป็น signature ของย่านนี้ไปโดยปริยาย ก็ราคามันถูกนะครับ กินได้เรื่อยๆ ขนาดเมืองโดนปิดล้อมจนขนมปังไม่มีจะกินกันแล้วเนี่ย แต่ Bowl o' Brown ก็ยังมีให้กินอยู่เรื่อยๆครับ หลายคนที่เคยกินโบโอบราวของแท้เนี่ย อย่างพวกนักดาบรับจ้างนะครับ ไปกินสตูที่อื่นก็บอกว่ามันอร่อย แล้วก็ authentic สู้ที่กินในย่านก้นหมัดไม่ได้ครับ ของแท้คือผักต้องเหี่ยว เนื้อต้องเป็นปริศนาหาที่มาไม่ได้ ถึงจะเข้ากับรสชาติแห่งความลำเค็ญที่แท้ true ชีวิตความเป็นอยู่ที่ hardcore เนี่ยก็ย่อมทำให้ผู้คนที่นี่ hardcore ไปด้วยครับ ท่านผู้ชมที่ดู Game of Thrones เนี่ยน่าจะเคยเห็นนะครับตอนที่เกิดจลาจลที่ King's Landing พวกชาวบ้านที่อดอยากเนี่ยพากันลุกฮือขึ้นเข่นฆ่าพวกชนชั้นสูง หรือใครก็ตามที่พวกเขามองว่าแต่งตัวดีหน่อย หรือเอาจริงๆก็คือฆ่ากันไม่เลือกหน้านั่นแหละ คนมันกำลังคลั่งเพราะความหิวนะ ในย่านก้นหมันเนี่ยก็เป็นคล้ายๆแบบนี้ทุกวันแหละครับ แค่ย่อส่วนสเกลให้เล็กลง ทุกวันจะมีร้านค้าถูกปล้น มีผู้หญิงถูกฉุดคร่า และก็มีคนซวยจัดบางคนที่ถูกฆ่าเพียงเพราะเดินไปผิดที่ผิดทาง ขนาดเด็กโตเนี่ยยังทำร้ายร่างกายเด็กที่เล็กกว่าเพื่อขโมยข้าวของกันเอง ถ้าคุณหลงเข้าไปเดินในนั้นเนี่ยก็ควรจะก้าวให้มันยาวๆแล้วก็เร็วหน่อยครับ และก็ควรจะพกดาบพกมีดระวังพร้อมไว้ป้องกันตัวเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณแต่งตัวดูดีกว่าพวกขอทานครับ เวลาเดินก็พยายามเลี่ยงๆครับอย่าเดินเลียบกำแพงเพราะอาจจะถูกฉุดเข้าซอยไปได้ นั่งกินข้าวในร้านเนี่ยก็ต้องคอยระวังตัวเพราะไม่รู้ว่าจะโดนวิ่งราวกลางวันแสกๆเมื่อไหร่ แม้แต่เวลานอนก็ยังต้องระวังตัวแจครับเพราะว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยข้าวของมีค่าอาจจะหายไปได้ เว้นแต่ว่าคุณเนี่ยจะนอนทับพวกมันไว้ พอเจอชุมชนที่มัน civilized ขนาดนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าคนที่โตมาในย่านก้นหมัดเนี่ยก็น่าจะเป็นคนดีมีวัฒนธรรมพอๆกับสถานที่ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเป็นเคสส่วนใหญ่จะว่าใช่ก็ได้แหละ คนคุณภาพที่มาจากย่านนี้เนี่ยก็ได้แก่ไบเตอร์และก็รอช รอชเนี่ยเป็นอาชญากรหน้าบ่าครับในนิยายคือไม่มีจมูก ซึ่งกำลังถูกโยเรนพาตัวไปที่ผากำแพง หมอนี่ชอบฉุดคร่าผู้หญิงและก็เด็กแถมยังฆ่าคนมาแล้วนับไม่ถ้วนเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ส่วนไบเตอร์เนี่ยเป็นนักฆ่าใบ้ครับตัวใหญ่ที่ชอบกัดกินคนด้วยฟันที่แหลมคม ไบเตอร์เนี่ยถูกรอชเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงแบบเลี้ยงหมาเลยครับกะว่าให้โตมาเนี่ยจะได้กัดกับหมา แล้วก็ต้องเอาชนะให้ได้ด้วยฟันอย่างเดียว จนเจ้าตัวเองเนี่ยก็มีสภาพเหมือนกับสัตว์ที่เกือบจะไร้ความคิด คือคิดว่าตัวเองเป็นหมาจริงๆไปเลยครับชอบสูดดมกลิ่นผู้คนที่เดินผ่านไปมา แถมยังชอบกัดเหยื่อฉีกเนื้อกินทีละชิ้นจนตาย พอยอเรนเขาถูกพวกลานิสเตอร์ฆ่าตายเนี่ยทั้งไบเตอร์และก็รอชก็หลบหนีไปเข้าร่วมกับพวก Brave Companion ครับอันนี้ในนิยายนะพวกนี้เป็นกลุ่มนักดาบรับจ้างครับที่เป็นแหล่งรวมพวกกะเลวลากแบบฝนตกขี้หมูไหล แต่ถึงอย่างนั้นไบเตอร์และรอชนี่อยู่ในหมู่คนเชี่ยๆก็ยังคงโดดเด่นในแง่ของความเชี่ยยิ่งกว่าคนอื่นอยู่ดีครับ คือเลวจนสปอตไลท์ต้องส่อง คนต่อไป
You are a bastard.
ก็คือคาวแทนเนอร์ครับ ซึ่งบทบาทของเขาใน Game of Thrones ซีซั่น4เนี่ย เด่นซะจนติดตามาก เพราะหมอนี่เป็น Night's Watch ที่นำการกบฏ ซึ่งฆ่าชีวิตผู้บัญชาการมอร์มอน แต่เอาจริงๆ เขาเป็นร่างรวมของตัวละครหลายตัวในนิยายครับ รวมถึงตัวละครที่เรียกว่าเจ้าคลับฟุตคาวหรือเจ้าคาวตีนแปร ซึ่งก็เป็นหนึ่งในพวก Night's Watch กบฏ และพอมาอยู่ในซีรีส์เนี่ยเขาก็เพิ่มความโหดให้กับพี่แกครับ โดยการสร้าง backstory ขึ้นมาใหม่ ให้หมอนี่เป็นนักฆ่ารับจ้างโรคจิตที่ใช้มีดในการต่อสู้ และก็ไม่ใช่นักฆ่ารับจ้างธรรมดาด้วยนะ แต่เป็นระดับตำนาน
A fucking legend. I was a fucking legend.
แห่งตรอกเหล้าจินในย่านก้นหมัด แถมยัง hardcore ถึงขั้นเอากะโหลกของผบ.มอร์มอนมาทำเป็นแก้วไวน์ดื่ม
You know how much they paid me to kill a man in King's Landing? 7 silvers. Told me a man's name and that man never saw daylight again. A fucking legend!
นอกจากนี้เขายังอ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถสู้แล้วก็เอาชนะอัศวิน ซึ่งพี่แกมองว่าเป็นพวกขี้ขลาดครับ เอาแต่มุดหัวอยู่ในชุดเกราะเหล็ก เจ้าคาวนี่ดูเหมือนว่าจะเกลียดอัศวินและก็ขุนนางเป็นพิเศษเลยแหละ เพราะหนึ่งในคนเขียนบทของ Game of Thrones อย่างไบรอัน คอกแมนเนี่ยเขาเคยบอกว่าหมอนี่เนี่ยเป็นคนที่มีปมเรื่องชนชั้นครับ แบบว่าตัวเองเนี่ยถูกโครงสร้างสังคมกดทับจนเจอเรื่องเลวร้ายมาทั้งชีวิต เจอคนที่มีชีวิตดีกว่าก็เลยขอจัดหนักซะหน่อย ซึ่งก็ไม่แปลกครับที่พี่แกจะเป็นแบบนั้น เจออัศวินทีไรก็อยากจะเข้าไปบวกครับ เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าเจ้าข่าวเนี่ยถูกจับแล้วก็ถูกส่งตัวไปที่ผากำแพงได้ยังไง แต่ถ้าดูจากคอมเมนต์เรื่องอัศวินเนี่ยก็แอบสงสัยนิดนึงนะว่าพี่แกเนี่ยอาจจะหาเรื่องคนข้ามรุ่นไปหน่อย แบบไปท้าอัศวินดวลแล้วก็แพ้แล้วก็โดนจับยัดซังเตอะไรทำนองนั้น แต่ก็ใช่ว่าคนที่เกิดและเติบโตมาในย่านก้นหมันเนี่ยจะต้องเป็นคนดีมียอยักษ์การันเสมอไปนะครับ บางคนเนี่ยชะตาชีวิตเขาก็ไม่ได้ถูกกำหนดโดยถิ่นกำเนิดนะ อย่างนี้แหละครับคนแรกดาวอสซีเวิร์สอ๋อไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นเซอร์ดาวอสซีเวิร์ส หนึ่งในคนจำนวนไม่กี่หยิบมือในจักรวาลนี้ที่เรียกได้ว่าเป็น คนดีครับอย่างน้อยก็สลับแอนนี้กันนะเป็นคนดีแบบดีจิมๆดาวอสเนี่ยเกิดมาเป็นคนที่ต่ำต้อยแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ตอนเด็กเนี่ยเขาได้เจอกับกัปตันเรือโจรสลัดชาวไทรอชแล้วก็ได้เรียนรู้งานขนของเถื่อน จนกระทั่งได้เรือลำเล็กๆเป็นของตัวเอง เป็นเรือใบสีดำครับ ที่ดาวอสสามารถขับฝ่าคลื่นลม ผ่านหินโสโครกเข้าไปในท่าเรือไหนก็ได้ในเวลากลางคืนโดยที่ไม่มีใครพบเห็น จนในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนักขนของเถื่อนที่โด่งดังที่สุดใน7อาณาจักร ระหว่างการกบฏของโรเบิร์ตบราเซียนดาวอสเนี่ยล่องเรือหลบเลี่ยงบรรดาเรือรบในอ่าวเรือแตกเพื่อแอบนำหัวหอมกับปลาเค็มเข้าไปในปราสาทสตอมเอนด์ เพราะเขารู้ว่าคนที่หิวโหยข้างในเนี่ยน่าจะยอมจ่ายเงินให้กับเขาในราคาดีที่สุดแต่รางวัลที่เขาได้รับเนี่ยเกินกว่าที่เขาจินตนาการไว้ แบบเกินเยอะมากครับ อาหารที่ขนไปเนี่ยทำให้คนของสแตนิสบราเซียนสามารถตั้งรับในปราสาทได้จนกระทั่งเนสตาร์กยกทัพมาช่วย และเพื่อเป็นการตอบแทนสแตนิสก็เลยตั้งดาวอสเป็นอัศวินโดยมอบที่ดินแปลงเล็กๆให้เลือก แต่เพื่อเป็นการชดใช้ความผิดในอดีต ดาวอสเนี่ยจะต้องโดนตัดข้อนิ้วแรกของนิ้วแต่ละนิ้วที่มือข้างซ้าย ซึ่งดาวอสเขาก็มองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ามากครับสำหรับการซื้ออนาคตที่ดีให้กับครอบครัว ทุกวันนี้พี่แกก็ยังเก็บกระดูกข้อนิ้วไว้ในกระเป๋ารอบคออยู่เลย คนต่อไปก็เป็นเกนรี่ครับ ลูกนอกสมรสของกษัตริย์โรเบิร์ต โดนส่งไปอยู่ในโรงตีเหล็ก ก็เลยได้เป็นช่างตีเหล็กฝึกหัด จนกระทั่งต้องหนีออกมาจาก King's Landing ได้รู้จักกับอาญาสตาร์คขณะเดินทางไปกับกลุ่มคนที่จะต้องเข้ากลุ่ม Night's Watch ในซีรีส์เนี่ยเกนรี่เขามีบทบาทยาวไปจนจบเรื่องเลยครับ โดยได้ไปควบรวมบทบาทของตัวละครในนิยายที่เป็นลูกนอกสมรสของโรเบิร์ตอีกคน ชื่อว่าเอดริกสตอร์ม แต่ในนิยายเนี่ยเกนรี่เขาได้เข้าร่วมกับ Brotherhood Without Banner ครับ แบบเข้าร่วมอยู่ยาว และได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวินจากลอร์ดแบริกดันดาเรียน ด้วยนิสัยใจคอแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเกนรี่เนี่ยมีข้อดีของ3พี่น้องบาราเซียนอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ ก็คือกล้าหาญบู๊เก่งแบบโรเบิร์ต เป็นคนมีเสน่ห์และก็ nice เหมือนกับเรนลี่ และก็มีสำนึกแห่งความยุติธรรมเหมือนกับสแตนิส แต่ค่อนข้างยืดหยุ่นกว่านะ คือดีครบเซตจริงๆครับ เสียดายสุดท้าย
That's not me.
กินแฮล แต่หนึ่งในคนดีที่ทะยานออกจากย่านก้นหมัดได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับแอนนิกเนี่ย เห็นจะเป็นเซอร์ดันแคนเดอะทอครับ ตอนเด็กๆเนี่ยดันแคนก็ถูกเรียกว่าดังโตมาแบบเด็กข้างถนน แต่ชะตาชีวิตก็ดำเนินไปแบบขาขึ้นนิดหนึ่งครับ ตอนที่ได้กลายเป็นเด็กรับใช้ให้กับอัศวินพเนจร ที่ชื่อว่าอาร์แลนแห่งเพนิทรี จากนั้นตัวดันแคนเองพอโตหน่อยก็ได้เดินทางไปทั่ว7อาณาจักรในฐานะอัศวินพเนจรเหมือนกัน จนโชคชะตาได้พาเขาไปจับพลัดจับผลูได้เป็นอาจารย์ของเด็กน้อยหัวโล้นที่มีชื่อเล่นว่าเอก ซึ่งความจริงแล้วเป็นประธานบริษัท เป็นลูกของกษัตริย์ นามว่าเอกอนทาแกเรียน อีกแล้ว เรื่องราวการผจญภัยแบบถูลู่ถูกังของดังและเอกเนี่ยท่านผู้ชมสามารถไปหาอ่านได้จากนิยาย Knights of the Seven Kingdom ซึ่งมีแปลไทยแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้สรุปก็คือนิสัยใจคอของเซอร์ดันแคนเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ดีเลยแหละ มีเกียรติ แต่บางทีก็ถ่อมตนจนน่ารำคาญ แต่ด้วยความที่เขาได้รู้จักกับลูกของประธานบริษัท ในที่สุดเขาก็ได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองจนได้เป็นลอร์ดผู้บัญชาการของหน่วย Kingsguard เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ว่าแม้จะเกิดในย่านที่เสื่อมทราม แต่หลายคนก็สามารถลอยตัวเหนือความต่ำตมมาได้ แต่มันก็แล้วแต่คนและก็แล้วแต่โอกาสแล้วนะ และนั่นก็คือเรื่องราวจากเวสเตอรอสและเอสอดที่ทำให้โลกแห่งมหาศึกชิงบัลลังก์กลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่น่าอยู่ กับรายการ Terrible Tales from Old Town เรื่องดีๆเราไม่เล่า เรื่องเน่าๆเรารายงาน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าใครอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแรงสนับสนุนช่อง Fans Faction ท่านก็สามารถสนับสนุนได้ที่ Patreon หรือที่สะดวกกว่านั้นก็คือกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟทีมงานได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้แอดนิกและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน